เจอบีบเกือบนี้เปิดลูกนี้ไม่ละเอียดครับยังมีเพื่อนมาช่วย อ่าครับกลายเป็นได้รุกครับ มาที่เดนิสครับทางซ้าย มีณรงค์ฤทธิ์ขวางอยู่แล้วไหลมาสวยเลยครับฉัตรมงคลมองด้านในหักมาลูกนี้เอ้าเราก็เรียบร้อยจนได้ครับจังหวะผู้เล่นขอนแก่นเนี่ยไปเข้ามาแล้วชนกันเองครับส้มหล่นครับเป็นพิทักษ์พิมพ์แป้
โอ้โห
ซัดเข้าไปตรงตะข่ายแล้วก็ยิงประตูได้สองนัดติดต่อกันเลยครับ
เป็นประตูสำคัญของชลบุรีเลยครับได้แบบนี้สบายแล้วนะครับแล้วก็ทำประตูในช่วงนาทีเก้าสิบบวกหนึ่งด้วยครับ ดูครับไหลมาลูกนี้มาเดนิสโมริโลดึงจังหวะนะครับณรงค์ฤทธิ์ตามประกบแล้วปาดมาแล้วเติมเกมมาได้สวยครับฉัตรมงคลแล้วจ่ายเข้ามาตรงกลางแล้วเคลียร์กันไม่ขาดเองนะครับแล้วโอ้โหบอลมาเข้าทาง พิทักษ์พิมพ์แป้ครับกดด้วยเท้าซ้ายเต็มข้อเลยตรงตะข่ายครับดูครับฉัตรมงคลมองหาเพื่อนแล้วเปิดข้ามมาในกรอบเขตโทษแล้วจังหวะนี้ไปเคลียร์ไป ชนกันเองนะครับเคลียร์ไม่ขาดครับสุดท้ายบอลมาเข้าทางพิทักษ์ก็อยู่นั้นพอดีครับส้มหล่นครับอัดเต็มข้อเลยเท้าซ้ายสองประตูต่อศูนย์ครับชลบุรีนำขอนแก่นยูไนเต็ดจากพิทักษ์พิมพ์แป้และเป็นประตูที่สองเขาในศึกรีโว่ไทยลีกครับสองเกมติดต่อกันแล้วครับทำประตูได้